สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พ่อใหญ่
เอาสวัสดีครับผม สวัสดีแห้งที่ผมบ่สวัสดีควายคือผู้อื่นเด้สวัสดีครับ
<laughs>
มื้อนี้เฮาสิไปตึกปูตุปลามาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
จ้าสิ
เฮาสิเฮ็ดแบบใดสิลาบสิก้อยสิตากแดดตากหยังกะแล้วแต่สิเฮ็ดเด้อครับ
อ่า
เอาจังมาเบิ่งนำกันเด้อครับบัดนี้ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดครับผม
จ้าได้
ที่แน่ๆผมก็คืออยากกินก้อยอยู่แล้วกับปลากระสูบเฮานี่ตัวนึง้
เอ ยกันนะพ่อใหญ่ยกขึ้นกันนะ
นี่ละ
ตัวใหญ่คักเนาะ
ปลากระสูบพอน้อยปลาหมู่นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าปลาลาบก้อย
พี่เด้พ่อใหญ่ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งโอ้สองตัวก็สิบ่เหลือเพิ่นตัวพ่อใหญ่น่ะหากินแซ่บเนาะ
นี่ละ นี่อ่ะ
นี่ๆตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆพุ่นพ่อใหญ่
เอิ้นว่าปลากระสูบ
เออนั่นเอ้ย
เดี๋ยวให้พ่อคัดออกไป
เออ
โตสิก้อยก่อนพี่น้อง
เขาต้องบายปลานำเด้
อืม
พอแล้วครับนี่
โอ้สามตัวนี่เห็นบ่พ่อใหญ่
แม่น
จ้ะปลานี่ปลาสิก้อยจ้ะบัดนี้ที่เหลือนี่เฮาเสิจั่งใดบัด
เฮาสิ เฮ็ดไอ้ส้มไข่ปลาของพ่อพ่อว่าสิเฮ็ดส้มไข่ปลาให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด
หม่ำไข่ปลา จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ที่เราเฮ็ดส้มไข่ปลาแล้วเราก็สิแผ่เหยียบตากแดดไว้ท่าให้พี่น้อง FC ยามเพิ่นผ่านไปผ่านมาได้กินนำ
จ้ะเฮาสิเฮ็ดปลาแดดเดียวนำ
ครับผม
จ้ะเอาบัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอันคั่วปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดเราก็คั่วก่อนล่ะจ้ะ
แม่นนี่แหละพี่น้องปลาที่ไปลุยกันมามื้อนี้
จ้ะเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง
สะออนครับ
ปลาไทยตาแหมใหญ่พี่น้องโอ้เป็นไหม
นี่ครับพวกไข่มันไข่เต็มท้องเอ้า
เอาจั่งไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
บัดนี้เราสิได้คั่วได้ หยังกันแล้ว
นี่ไข่ปลาที่เราคั่วแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ปลาสิเฮ็ดตากแห้งเนาะปลาคั่วแล้วสิเฮ็ดตากแห้งจ้ะ
หลงเรียนดีแท้อันนี้คือไข่ปลาเด้อพี่น้องเขาจะสมไข่ปลาเพื่อถ้าอยู่ถ้ากินนี่แหละครับเราต้องแช่น้ำเข้ามาไว้ซะก่อนตอนเราคั่วนี่เราต้องมีน้ำเข้ามาพร้อมเลย เขาเสียได้ทีแล้วเขาสิเอาขึ้นมา
ประมาณจักนาทีพอแช่น้ำ
ห่วยหลายอยู่แล้วบนสิเป็นชั่วโมงหมดติ
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นเด้ เพราะว่าต้องให้มันเข้าเนี่ยเข้าหนังเนี่ยอันใดก็ได้
คือ ถ้าเราบ่แช่นี่บ่ได้เลย
บ่ได้เด้
คือถ้าเราเฮ็ดตัวนี้ต้องแช่น้ำเข้ามานี่ล่ะ
แม่น
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
แม่น มันบ่ได้เด้ ถ้าเฮาสิมาเฮ็ดไปเลยนี่บ่ได้เลยล่ะเพราะว่าน้ำเข้ามาที่เพิ่นสิเป็นตัวซอย
อืม
เฮาสิแช่ แต่เฮาสิรินน้ำออกอีกแต่ขนาดตักแล้วเด้นี่ นี่เฮ็ดเป็นไข่เด้อครับมันนี่
ต้มไข่ปลา
แต่ก็เจ้าเฮ็ดหม่ำบ่เด้หม่ำขี้ปลาพะนะว่า
อาๆแม่นครับ
กินนี่ขมดิ้วเด้นั่นน่ะ อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดหม่ำดอกครับนี่ อันนี้เฮาเฮ็ดส้มไข่ปลาเด้อครับ ตักยังบ่ทันหมดอยู่ ก็เฮาแช่น้ำเข้ามาเด้อสิได้งาม เพิ่นก็สิเป็น นี่ล่ะ นี่เฮาสิรินน้ำออกอีกเด้ครับบัดนี้เฮาสิบ่เอาเด้ นี่ครับ คือสิกัดเอาตัวไม่ตั้งหาก เอา จำนี่แหละครับพี่น้อง เอาออกหมดหลายก็บ่มีน้ำมีท่าได้จำหยังเด้ โอ้พุงมันจะพุงงามๆบัดนี้ มันจึงแม่น พิจารณาเอาเองเด้อครับผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็
ตำกระเทียมใส่อันนั้น
เบิ่ง
นี่แผนกตำพี่น้อง คือพ่อป้อม เป็นสูตรเพิ่น ก็สิมี นี่แหละครับเดี๋ยวพ่อป้อมก็สิอธิบายว่าใส่หยังแหน่
พี่น้องเฮาสิ มันก็ขึ้นกับส้มปลาตอนปลาโตเฮานั่นล่ะ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดให้ถึงลักษณะว่า มันเป็นรสชาติแบบใด คือตัวนี้บ่ได้เอาออกเลยครับ เขาเอิ้นว่าพุงลม สังเกตเบิ่งเฮาไปซื้อกินอยู่ร้านอาหารนำร้านค้าร้านหยังนี่ มีพุงหลองอยู่ในถุงพลาสติกให้เฮากินตัว นี่ล่ะ
นี่เราก็สิหมักไว้ถ้าตากแดดเนาะนี่เนาะจ้ะพอแล้วตัดหัวแล้ว
ครับผม เดี๋ยวเราปรุงอันนี้เสร็จแล้วเราสิเอาอันนี้เข้าหม้อบัดนี้เราก็สิหมักอันนี้ต่อตากแดดไว้ท่าให้
จ้ะ
FC เพิ่นมา ห่าเที่ยเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สิได้มากินมาหยังนำห่าเที่ย
หามื้อใดเราบ่มีเวลาไปเฮ็ดคลิปเนาะเราก็จะมาทอดกินกับตำบักหุ่ง
แม่นครับแม่น แม่นครับ
จ้ะ
นี่แล้วก็ ใส่เกียร์ก่อนนะครับ เกียร์นี่เป็นตัวสำคัญ
พอบ่พ่อ
ขาดเกียร์บ่ได้
กระเทียมส่ำนี้บ่อันตำแบบนี้บ่
พอ จับแมงซี่ละ
โอเค
เดี๋ยวจังหน่อยเด้อขอในกระเทียมก็ได้ เดี๋ยวไปใส่อันปลาน้ำติ
ก็พ่อก็เอาไปเลยเอาพ่อเอาปริมาณของพ่อ
แม่น
เดี๋ยวนั้นผมก็สิตำหมักปลาล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้คือเป็นสูตรของพ่อปอมเพิ่นสิใส่ประมาณเท่าใด
พอ เอาใส่ถึงแล้ว ทีนี้มา หมูโนะ หมูโนะต้องใส่ด้วยครับพี่น้อง
โอ
เอ้ย
้
ใส่อะไรก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็บ่แซ่บละ นะตัวนี้ แม่นเอาเด้ครับถึงผิดถึงจริงเด้บ่า
จ้ะมันเราก็ กำหยังพ่อใหญ่
เข่าตัว การเฮ็ดส้มนี่ต้องอย่าขาดข้าวเด้อพี่น้อง คือข้าวเหนียวที่เฮานึ่งแล้ว นี่ล่ะ ใส่หลายๆก็บ่แม่นเราต้องใส่ให้กำพอดำพอดี นี่คือส้มไข่ปลาเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินดิบได้ก็กินผู้ใดกินดิบบ่ได้ก็ เอาไปหมก คนเราครับบัด โอ้ย คักตัว นี่ เป็นผสมไข่ปลา ก็มีเวลาอยู่ประมาณ3 มื้อ กินได้ อันนี้เอาตะไคร้คักๆเลย โอ้ย อันนี้บ่แม่นหยังนี่ครับบ่แม่นแนวอื่นนี่ปรุงนี่เขาบ่แม่นหอยหลอดนี่ มา แล้ว นี่เด้ครับตัวมันสิใส่บาด เฮาก็ย้านเพิ่นเหี่ยเนาะ ใส่จั่งซี้ล่ะ นี่ โอ้ย แต่ขนาดว่าท่านได้เป็นอยู่คือหอมแต่ว่า วันนี้ เขาสิให้ถุงพลาสติกบ่ขันเป็นแล้วบัดนี้
ให้ขายเหร
ก็สิเป็นถุงนั้นตัวบัดนี้
อย่างขายนะพ่อ
มันต้องย่างแล้วกันขี่รถกลับไปบ่ได้จัดแจวกลับไปน้ำเนาะ นี่ โอ้หอม หอมห่วยๆอยู่ นี่ มันสิได้ไปล้างนี่บ่ได้ บ่น่ะ โอ้หอมหอมหอม ปิดฝาเลยครับพี่น้องบัดนี้ นี่คือแล้วแต่ซ้ำนี่ละ
นี่เขาเอิ้นว่าส้มไข่ปลาเนาะพ่อใหญ่
นี่นะก็เอิ้นว่าส้มไข่ปลา ว่าปลาก็ได้หลายอยู่แต่ว่า เราเอาตะไคร้เอาหยังมาเฮ็ดมันก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ คันได้รถรุ่นหนึ่งจังสิได้เต็มกระปุกนี่ละ ไปมาเนี่ย
อันนี้ก็สิเป็น ตากแดดเด้อพี่น้อง นี่ ก็ใส่มีโอโนะมีเกลือ แล้วก็มีซอสปรุงรสครับแล้วก็รสดีแล้วก็กระเทียม
จ้ะ
คือเราสิเฮ็ดเป็น แดดเดียวก็ได้หลายแดดก็ได้แต่ว่าคือ ถ้าสิพอดีก็เฮ็ดประมาณแดดกลางๆพี่น้อง
สองแดดนี่สิพอดีเนาะ
อุ้ย
แดดเดียวแดดครึ่ง
แดดเดียวพอล่ะเพราะว่าช่วงนี้เอาแดดเดียวนี่แห้งเลยพี่น้องอยู่นี่
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
โอ้คันคือมื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะ
ครับ เอาโอโนะ
สิบ่เบิดปุกพู้นบ่จั่งสิพอดี
บ่
<laughs>
ได้บ่ได้บ่ได้หมดบ่ได้ นี่ครับ แล้วก็ซอสปรุงรสพี่น้อง เราสิตากแดดล่ะแต่มื้อนี้ตากบ่ทันดอกเพราะเพิ่นค่ำแล้ว แต่นี่เราสิถนอมอาหารไว้เวลาเราบ่ได้ออกล่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เราก็สิได้
มื้อจังนึงเฮาก็บ่ได้หากินด้วยกันเด้
แม่นครับ
คันเฮาบ่แม่นว่าสิไปหาได้ซุมื้อเด้ เดี๋ยวก็มีธุระไปกันบ่ได้หาเฮาก็
แม่น
ปัวปลามื้อนี่ล่ะออกมาปิ้งมาจี้กินไปซะละ
แม่น ตำบักหุ่งตำบักถั่ว กินกับแจ่ว
โอ้เจมส์เจมส์เจมส์อิหยัง
โอ๊ยบ่เค็มเด้อพ่อตัวนี้
แนวอะไรอีกเนาะบัดนี้
อาหารญี่ปุ่น <laughs>
<laughs>
นี่ครับแล้วก็นี่ครับไฮไลต์
กระเทียมจ้ะ
กระเทียม เสียดายของพี่น้อง
ตำใส่รถ เทเราก็ตำใส่กันมันจังคัก
แม่น
เทใส่รถ กวดออกแล้วเราเทเราก็ตำซั่วซั่วใส่กันเนี่ยโอ้ยเข้ากันคัก
โอ้ย สมาโดนแห้งแต่น้ออยากกินปิ้งกินทอดคือสิแซ่บนี่
เทิงส้มไข่ปลาว่าติเทิง หมักอันนี้พี่น้องเอ้ย
เอา เฮาหมักแล้วบัดนี้เฮาบ่ทันยินข้าวแลงอยู่แม่นบ่
แม่น
เฮาก็ปิ้งกินติล่ะ
บ่แหล้วอยากกินแดดเดียวเนาะ
โอ้ยบ่หาใส่เดียว
ให้เพิ่นถูกแดดก่อนว่าติ
โอ้ บ่สากซั่วเลย
บ่ง
มันบ่ลงเด้อพ่อ
ฮะ
มันบ่ลง
มีถุงมืออยู่เดะเอาบ่
บ่
บ่
ทัพพีนั่นแหละ
ต้องถุงมือหรอก เอาสากซั่วซั่วหน้าซั่วหลังมันเดี๋ยวมันก็เข้ากันนี้
ว่าซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องมันหลายคักช่วงนี้ นี่ล่ะครับ ถ้าเราจะ พ่อปอมว่าสิเฮ็ดอันสูตรอันนี้ให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง ไอ้ปลาแดก
บัดนี้ผมบ่มาตากแห้งเด้อบาดนี้กันไม่ได้บาดนี้ เฮ็ดปลาแดกเป็นตัวไว้แต่ว่ามันก็จักสิได้ส่ำใดดอกผมย้านฝนลงไง
มื้ออื่นล่ะเราสิได้เอาขึ้นแดด เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเอา
เข้าตู้
ถุงเอาหยังห่อเพิ่นอย่างดีก่อน
อ๋อ
ให้เพิ่นอิ่มโตในนี้
ที่จริงเราหมักไว้จั่งซี้เป็นคืนหนึ่งก็ดีเดะเพราะว่า
ถูก
เป็นหยัง
เออให้มันได้เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
เอา เข้าตู้อบเขาเด้อ
แม่นแม่นพ่อแม่น
เพราะว่าแมงวันนอนยามคืน
<laughs> อ้าวพี่น้อง บัดนี้พ่อป้อมสิได้บอกลาพี่น้องแล้วเด้อ
ของไผของมันเด้อ
เพราะว่าตอนนี้เราเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เราไปหามาหมดมื้อหมดวันเลย ก็ได้นี่เนาะพ่อเนาะ
ของไผของมันเด้อเสีย
เฮ็ด <coughs> หม่ำไข่ส้มไข่ปลาเนาะ
นี่ล่ะเอิ้นว่าส้มไข่ปลา
อันนี้จักมื้อพ่อกินได้
4 มื้อ
4 มื้อเราเริ่มกินนะ
แม่น
จ้ะ
คือสิกินสุกกินดิบก็ได้แม่นบ่
ได้
แต่ว่า
แล้วแต่คนมัก
อีก4 มื้อพี่น้อง ถ้าเลย4
เดี๋ยว
มื้อไปนี่
แซ่บคือเก่า
บ่แต่ว่าเราต้องเอาเก็บตู้เย็นตู้หยังบ่
ได้
โอเคครับ
เฮาต้องเบิ่งว่าการสิสมน้อยสมหลายแค่นั้น
ถ้าหลัง4 มื้อไปเนี่ย ให้เราเก็บในที่เย็นซะ
แม่น
โอเคอันนี้ก็ตามปกติอะปิ้งตอนนี้ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเราสิให้มันถูกแดดนิดนึงเพราะว่าปลาตากแดดนะ นี่ครับ
แดด
ประมาณ
แดดเดียวหรือแดดครึ่ง
<laughs> ประมาณนั้นเหรอ อันนี้ประมาณ 15 โลได้พี่น้อง
มันก็บ่แน่เด้
เออ
นี่ครับ
เพราะว่ามื้อจังหนึ่งฝนก็ครึ้มมา
โอเค
มันก็เป็นแดดเดียวก็บ่ได้ลางเทื่อก็เป็นแดดครึ่ง
อ่ะพ่อใหญ่ฝากพี่ฝากน้องเราตลอด
ครับพี่ฝากน้องเรา
โอ้มื้อนี้ก็ทางพุ่นเพิ่นก็เหยียบปลา ปิ้งปลาย่างเด้อ ทางพี่เพิ่นก็เป็นส้มไข่ปลา ไผสิแซ่บบ่ก็กันคือไผสิบ่แซ่บเพิ่นจังได๋ก็จัง คุยกันเบิ่ง อีกบ่เกิน3มื้อถึง4มื้อ นี่นะครับคันมันเป็นแล้วเฮาก็สิ เทียบพี่น้องมาก็มากินนำกันเด้อครับแต่บ่พริกดิบบ่นั้นเด้อ <laughs> มากินก็เป็นหม่ำไข่ปลามันยังแซ่บคักบาดนี้ เอาครับมื้อนี้เฮาก็ไปหาอยู่หากินมาจังซี่ล่ะ เฮาก็สิไปจังไดต้องใดก็จังว่ากันอีกปลาเฮาก็ได้อยู่แล้วครับถึงได้บ่หอยคันนำพุ่นล่ะ ก็ สุดใจเราก็เป็นคนเอียบคนมักแนวมื้อนี้ผมก็เป็นคนเฮ็ดสม ต่างคนต่างบู้ต่างคนต่างสู้ เฮาสิไปจังใดจังใดก็จังเว้าจังว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC เฮาสุผู้สุคนบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่นอกอยู่นาผู้ใดก็สร้างล่ะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บผม